ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมแน็กนะครับ วันนี้อยู่กับการ World Survival เอ้ย ไม่ใช่ Survival เดี๋ยวเป็น World Creative ของผม แล้ววันนี้ที่จะให้ดูก็คือ นี่ ข้างหลัง เออ เออ นะ ข้างหลังนี่ คือ จรวดของผม ซึ่งดีไซน์เก่าเป็นของ เอ ซี เอ ซี ที่ทำมาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็พอ หนึ่งจุดเจ็ด อัปเดตมา ผมก็เริ่มมาทำใหม่ ให้มันดีขึ้น ซึ่งไม่ต้องใช้ระบบพิสตันอะไรอีกแล้วนะครับ ก็ไปดูกันเลย เปิดไว้เกมโหมดศูนย์ก่อน นี่เป็นห้องควบคุม ซึ่งนี่ก็จะเป็นจรวดก็ไม่มีอะไรมาก เพราะอันนี้ก็สร้างเฉยๆ ตัว Redstone จริงๆอยู่ข้างหลังนี้ เราจะขึ้นไปดูในจรวดกันนะครับ ในจรวดก็จะมีลิฟต์ขึ้นไปข้างบน บนนี้ พอเรามาถึงในจรวดปุ๊บ เราเข้าไปข้างใน ก็กระตุก ช่วงอยู่ข้างในนี้จะกระตุกมาก เพราะจากที่ได้ยินเสียงได้มันมีไมค์คราฟเยอะมากแถวนี้ ก็เริ่มกันเลย เดี๋ยวเบาเสียงในเกมสักหน่อยแล้วกัน โห เปิดตั้งร้อยโอเค อันนี้ก็จรวดเริ่มออกแล้ว ไป มันจะนับตั้งแต่ได้เห็น ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เราค่อยๆไปเรื่อยๆ นี่เราขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ที่สังเกตได้คือมีเสียงระเบิด ตอนนี้จรวดที่ติดกับเราหายไปแล้ว เหลือแค่ยานของเรา กำลังติดติดตั้งยานอยู่ ก็ตอนนี้ยานก็ติดตั้งเสร็จแล้ว ก็ไม่มีอะไรละ ในนี้ก็จะเป็นนอกอวกาศละ จะได้เห็น พอเราออกไปข้างนอกปุ๊บ นี่ เราก็จะเห็นได้ว่าเราจะเดินช้าลง แล้วก็กระโดดได้สูงขึ้น เพราะเรามีเอฟเฟกต์นี้ติดไว้นะครับ เอ้ย ตก พอเราตกเนี่ย จะเห็นว่ามันสูงมากๆ แล้วเราก็ตาย โอเค คราวนี้เอฟเฟกต์มันก็หายไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไง ยานที่เราไปเมื่อกี้จะคือยานก็คือยานลำนี้ ตอนแรกเราขึ้นมาในยานนี้ และพวกนี้ระหว่างนับเวลาจะ teleport เราขึ้นไปสูงเรื่อยๆ จนถึงยานลำนู้น แล้วก็ขึ้นไปอีก จนสูงมากก็คือลำนี้ นี่ มันพาเรามาอยู่ลำนี้ ซึ่งอยู่สูงที่สุดแล้วคือ สองร้อยสามสิบ บล็อก โอเค แล้วก็มีแค่นี้นะ ก็ขอบคุณที่ชมคลิปนี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ด้วย แล้วก็อย่าลืม Subscribe Channel ผมนะครับ ขอบคุณครับ